นี่คือการขับรถตามกลับไปเอาเบ็ด ที่เราได้ลืมไว้ณแพ นิพา ซึ่งมีความลับหลายอย่างซ่อนอยู่ เราจะปิดความลับนี้ไว้เป็นเวลา7 วัน 7 คืน และเราจะเฉลยให้ผู้ร่วมเดินทางได้ฟัง เราได้ถ่ายภาพหลักฐานมาแล้ว พร้อมพยานยืนยันคือท่านผู้จัดการ jakkrapong เราจะเห็นได้ถึงทางที่ค่อนข้างจะ แตกระแหง สงสัยฝนไม่ตกมานาน ทำให้ดินไม่จับตัว ผมว่าเราเปิดเพลงก็ดีนะครับ
โดยสาว
นี่คือการเดินทางขากลับไปเอาเวท <laughs> ไม่ใช่ขากลับ สู่มหานครวิทยาลัยขอนแก่น เราจะผ่านโค้งซึ่งจัดได้ว่าเป็นโค้งที่น่าดิฟพอสมควรแต่เราไม่สามารถทำได้เพราะเราทำไม่เป็น แต่เราทำอาจจะเกิดมีการ flip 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 เราจะเห็นถึงลุงที่เพิ่งกลับจากการทำงานก่อสร้าง
บริษัท
บริษัท BPE มันย่อมาจากอะไรผมก็คงไม่สามารถจะอ่านออกได้เพราะมันตัวเล็กเสียเหลือเกิน เขาคือ Navigator นำทางให้เราชั่วคราว ด้านซ้ายมือคือรีสอร์ทกรีนเลควิวซึ่งเป็นที่ที่ผู้จัดการ jakkrapong ของเราได้พา สตรี นางหนึ่งซึ่งเป็นลำดับที่ 18 มาเชยชมความงามของธรรมชาติ ที่ผ่านไปนั่นคือเรา หญิงชายบิ๊กไบค์ ที่ขี่รถเล่นชมวัว และปลาที่ทำจาก เปลือกหอย นี่คือสถานที่ทางเข้าของเราซึ่งเขาจำเราไม่ได้หรืออย่างไรว่าเรามาแล้วหนึ่งรอบ เขาก็ยังมาโบกเราด้วยความยินดีว่าจะได้เงินจากเราซึ่งเปล่าเลยเราได้กินไปแล้ว สถานที่ค่อนข้างจะ ไม่น่าชมสักเท่าไหร่ เนื่องจากความต้องการทางเม็ดเงินของชาวบ้าน ไร้ซึ่ง วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล การจัดตกแต่งแบบพื้นบ้าน พื้นบ้านจริงๆมีหินแห่ ตอนนี้คงจะถึงเวลาที่ผมจะต้องลาจากไปแล้ว